สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่วิดีโอแนะนำเทคนิคการเล่นสำหรับผู้เล่นใหม่ วันนี้ผม GG Newey จะมาแนะนำหนึ่งตัวละครฝั่งรับสายบู๊กึ่งสนับสนุนอย่าง Doc Doc เป็นตัวละครฝั่งป้องกันที่มีความเร็ว 1 เกราะ 3 ถูกจัดอยู่ในตำแหน่งฝั่งป้องกันกึ่งสนับสนุน โดยปืนหลักที่มีให้เลือกเล่นถึง 2 กระบอก มาพร้อมกับกล้อง ACOG ฝั่งรับอย่าง MP5 ที่มีจุดเด่นในเรื่องของความสมดุล ที่มีทั้งความแรง ความเร็ว และการควบคุมที่อยู่ในระดับที่เรียกได้ว่ายอดเยี่ยม สามารถใช้ยิงได้ทุกระยะทั้งใกล้และไกล มาพร้อมกับปืน P90 ปืน SMG อีกกระบอกที่มีความแรงน้อยกว่า MP5 แต่ได้เปรียบในเรื่องของความเร็วการลั่นกระสุน และจำนวนกระสุนที่มากกว่า แถมยังมีปืนกระบอกที่ 3 อย่างลูกซอง SG-CQB ที่ไม่ค่อยมีคนเล่นมากเท่าไหร่ เนื่องจากปืนของฝั่งกันนั้นมีกล้อง ACOG เพียงไม่กี่ตัว จุดเด่นของผู้ที่เล่น Doc ทั่วไปจึงอยู่ที่ปืนที่มี ACOG นั่นเอง โดย Doc นั้นถูกจัดอยู่ตำแหน่งตัวรับภายในพื้นที่การป้องกัน เนื่องจากว่าอุปกรณ์หลักอย่าง Stim Pistol นั้น สามารถใช้ช่วยเพิ่มเลือดให้กับตัวเองและเพื่อนร่วมทีมได้เป็นอย่างดี แถมยังสามารถยิงให้กับคนที่ล้มอยู่ให้ลุกขึ้นมาได้ในทันที โดยไม่ต้องเข้าไปช่วยเหลือในระยะใกล้ และด้วยความเก่งกาจนี้ Doc จึงไม่ใช่แค่ตัวสนับสนุนในพื้นที่ฝั่งรับอีกต่อไป โดยผู้เล่นส่วนใหญ่นั้นสามารถนำ Doc ออกไปเล่นในตำแหน่ง roam ได้อีกด้วย ทำให้ Doc นั้นสามารถเลือกเล่นได้หลากหลายรูปแบบ ส่วนจะมีอะไรบ้างนั้นไปชมกันเลยครับ Stim Pistol ของ Doc นั้นค่อนข้างมีวิธีให้เลือกเล่นได้หลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มเลือดให้เพื่อนที่บาดเจ็บจากระยะไกล ซึ่งอาจจะมีเลือดอยู่น้อย หรือกำลังล้มบาดเจ็บอยู่ก็สามารถฮิวได้ โดยไม่ต้องขยับออกจากจุดที่ประจำอยู่ หรือจะเพิ่มเลือดในขณะที่เลือดของเพื่อนเต็มอยู่ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการต่อสู้ระยะเวลาหนึ่งได้อีกด้วย และแน่นอนว่านอกจากการช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมแล้ว คุณยังสามารถเก็บ Stim Pistol ไว้ใช้กับตัวเองในยามที่คุณเลือดน้อย หรือขณะกำลังล้มอยู่ คุณก็สามารถใช้ Stim Pistol ปลุกตัวเองให้กลับมาลุกขึ้นอีกครั้ง โดยไม่ต้องอาศัยเพื่อนร่วมทีมมาคอยช่วยเหลือคุณ และนอกจากตำแหน่งป้องกันที่ตัวเกมวางทางเลือกไว้ให้คุณแล้ว Doc ยังนิยมถูกหยิบไปเล่นในตำแหน่ง roam ได้อีกด้วย แม้ว่าตัวละครจะสามารถเคลื่อนที่ได้ช้า แต่การช่วยเหลือตัวเองได้ ทำให้ Doc กลายเป็นตัวละครสายลุยเดี่ยวได้ดี และด้วยปืนที่ควบคุมได้ง่ายขนาดนี้ ทำให้ในบางมุม Doc เองก็ได้เปรียบตัวละครฝั่งบุกไม่แพ้ตัวละคร roam ตัวอื่นๆเลย สุดท้ายนี้ไม่พูดถึงคงไม่ได้ กับตัวละครฝั่งรับอย่าง Doc ที่มีกล้อง ACOG ติดประจำตัว ซึ่งแม้ตัวละครอื่นๆในเกมจะถูกยึด ACOG ไปหลายตัวแล้ว แต่ Doc นั้นก็ยังคงมี ACOG อยู่เหมือนเดิม และด้วยการนี้ทำให้ Doc กลายเป็นตัวละครฝั่งรับตัวหนึ่งที่มีความสามารถในการ spawn kill หรือเรียกสั้นๆว่าดักฆ่าตามจุดเกิดได้เป็นอย่างดี เพราะในบางมุมนั้นฝั่งบุกอาจไม่ทันระวังตัวทำให้ไม่สามารถรับมือได้ทัน หรือบางมุมนั้นตัวละครฝั่งบุกอาจมองเข้ามาในอาคารได้ยากกว่าตัวละครฝั่งรับที่มองออกมา แถมด้วยกล้อง ACOG ที่มีระยะการซูมเท่ากันแล้วทำให้ความได้เปรียบของฝั่งบุกนั้นหายไปทันที Doc จึงกลายเป็นหนึ่งตัวละครเทพสาย spawn kill นั่นเอง ข้อควรระวัง แม้ว่าตัวละคร Doc จะสามารถช่วยเหลือเพื่อนและตัวเองได้เป็นอย่างดี แต่การที่ Doc ถูกออกแบบมาให้มีเกราะ 3 ความเร็ว 1 ทำให้ Doc นั้นสามารถเคลื่อนที่ได้ช้า การเคลื่อนที่ไปมาจึงอาจกลายเป็นจุดบอดของ Doc หรือแม้แต่การป้องกันตัวที่มีความเร็วมากๆ ก็เป็นจุดอ่อนเช่นกัน ฉะนั้นแล้วการเคลื่อนที่แต่ละครั้งของ Doc เอง อาจต้องระมัดระวังและเลือกจังหวะในการต่อสู้ให้ดี โดยรวมแล้ว Doc เป็นตัวละครที่ถูกจัดอยู่ในตำแหน่ง ACOG ฝั่งรับ สามารถตัดจังหวะสังหารในมุมที่ค่อนข้างไกลและลึกได้ดีกว่าตัวละครอื่นๆที่ไม่มี ACOG แถมยังสามารถเพิ่มเลือดให้กับเพื่อนร่วมทีมตัวเอง เปลี่ยนจังหวะของเกมจากเสียเปรียบให้กลับมาได้เปรียบได้อีกด้วย ฉะนั้นแล้วการเล่น Doc ให้ไร้เทียมทานนั้น คุณต้องพึ่ง skill ยิงที่จัดจ้าน พร้อมกับการสื่อสารกับเพื่อนร่วมทีมที่ยอดเยี่ยม เพื่อเล่น Doc ให้เต็มประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเอง หวังว่าจะชอบวิดีโอฝึกสอนตัวนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมวิดีโอของโอเปอเรเตอร์คนใหม่ได้ทุกวันพุธ หากคุณอยากร่วมเป็นส่วนหนึ่งของ Channel Ubisoft Thailand สามารถส่งลิงก์ gameplay ของคุณมาได้ที่ ubisoftth@gmail.com ผมจะนำ gameplay ของคุณมาวิเคราะห์แบบเจาะลึกให้ทุกคนได้ฟังกันครับ ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ